สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำแพนเค้กอร่อยๆ จากมันฝรั่ง สอดไส้ชีสหอมๆ มันๆ ค่ะ เริ่มจากมันฝรั่งหนึ่งลูกนะคะ ปลอกเปลือกให้หมด นำไปล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กและนำไปต้มให้สุกค่ะ ต้มสุกแล้วรินน้ำออกเอาแต่เนื้อมันฝรั่งนะคะ นำมันฝรั่งที่ต้มสุกแล้วใส่ในชามผสม บดเนื้อมันฝรั่งให้เนียนละเอียดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชา เกลือเล็กน้อยค่ะ และพริกไทยดำ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ เติมแป้งข้าวเหนียวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ล้างมือให้สะอาด แล้วก็ใช้มือนวดได้นะคะ จากนั้นปั้นให้เป็นก้อนกลมค่ะ แล้ววางเรียงใส่ถาดเอาไว้ทำจนหมดเลยนะคะ นำมันฝรั่งแต่ละก้อนมาแผ่ออกหรือว่ากดให้แบนลงนะคะ จากนั้นใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปตรงกลางค่ะ โดยเว้นขอบไว้เล็กน้อย แล้วหุ้มปิดชีสให้สนิท กดให้แบนลงเล็กน้อยแล้ววางเรียงใส่ถาดไว้ค่ะ มีข้อควรระวังนะคะ ควรจะต้องบีบปิดขอบให้สนิทค่ะ เมื่อทำจนครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะนำมาจี่ในกระทะกันนะคะ ใส่เนยสดหรือน้ำมันพืชเล็กน้อยในกระทะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ทอดข้างหนึ่งจนกระทั่งสุก แล้วก็พลิกกลับด้าน เพื่อให้ขนมสุกทั้งสองด้านค่ะ สีแบบนี้เนี่ยคือสุกแล้วนะคะ หอมมากๆเลย ทานตอนร้อนๆหอมอร่อยมากๆค่ะ คนที่ชอบทานชีสต้องไม่พลาดเมนูนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ